ผมฟังนักวิจัยคนไทยที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็พูดข้ามประเทศมาอย่างน่าฟังมากก็คือว่า ฉีดวัคซีนนี่เสี่ยงไหมเสี่ยงเสี่ยงตายไหมเสี่ยงตายครับ เสี่ยงตายเสี่ยงตายแล้วทำไมฉีดอ่ะ ถ้าเสี่ยงตายแล้วทำไมต้องฉีด เขาก็ยกตัวอย่างว่าก็เหมือนกับว่า เราขึ้นเครื่องบินเนี่ย ใครจะรับประกันว่าเครื่องบินจะไม่ตก ถ้าเราขึ้นเครื่องบินแล้วเครื่องบินตกตายไหมตายโอกาสรอดยากครับ เห็นไหม เราขึ้นเครื่องบินถ้าเครื่องบินตกเราก็ตาย เราฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคถ้าเราจะตายมันก็มีโอกาสตาย แต่ว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์มันน้อยครับเมื่อเทียบกับ สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ แล้วทั่วโลกวันนี้ฉีดกันตั้ง 1,500 1,600 ล้านโดสแล้ว หลายประเทศที่ฉีดกันไปเยอะๆแล้วเขาก็ใช้ชีวิตกันเกือบจะเป็นปกติก็มีเหมือนกันอย่างอิสราเอลแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ปกติแล้วเพราะอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็ซัดกันตูมตามตูมตามคนไทยก็พาซวยเสียชีวิตไปด้วยบาดเจ็บไปด้วย